สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลค่ะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ช่วงสงกรานต์ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการเปิดดวงแบบโดยรวมนะคะ นิดนึงก็อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ต้องชี้แจงก่อน มาดูกันค่ะ ชาวตุลนะคะ ชาวตุลคะสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองค่ะ มีครอบครัวนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ให้ อาจจะมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณ เหนื่อยใจท้อแท้ใจหรือเปล่าเอ่ยที่คนรักคู่ครองของคุณไม่เข้าใจคุณนะคะ หรือไม่มีเวลาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ว่าเขาต้อง มันมีอะไรที่เขาต้องทำนะคะ มันมีอะไรที่เขาต้องทำหนึ่งในเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของอ่าชีวิตความเป็นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้คุณกับเขาอาจจะลักษณะว่าไม่เข้าใจกัน แล้วบางทีบางครั้งเรามองเห็นว่า ระวังเรื่องของปากเสียงด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะมีอะไรทำร่วมกัน แต่ทีนี้ว่าความคิดเห็นแตกต่างกันก็เป็นไปได้นะคะ ชาวตุลสำหรับคนที่มีคู่ครองมีคนรักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ หรือแม้แต่คนรักของคุณไม่มีเวลาให้คุณอ่ะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ ก็ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะ นอกจากว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันซะมากกว่านะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นแบบว่า อืม อารมณ์ร้อนกันสักนิดนึง หรือปากเสียงกันสักนิดนึงนะคะ ไม่เข้าใจกันสักนิดนึง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันดีๆ ก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นมากมายค่ะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะ แน่นอนนะคะ แน่นอนตรงที่ว่าหนึ่ง ตัวคุณกับตัวเขานะคะ น่าจะห่างเหินกันมาแล้วล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขา เหมือนกับ เขาทำอะไรเพื่อตัวเองอะค่ะนะคะ มองเห็นตัวเอง เอ่อ เรียกว่ามองเห็นตัวเอง มีความสำคัญ มองเห็นเรื่องราวของตัวเองมีความสัมพันธ์ มองเห็นเออชีวิตส่วนตัวเองมีความสำคัญมากกว่านะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรกันเลย แล้วเราก็เชื่อว่าคุณกับเขาน่าจะมีปัญหาหนึ่งในเรื่องของ ปากเสียง หรือแม้แต่กระทั่งเอ่อความวุ่นวายนะคะ ความวุ่นวายตรงนี้ แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าชาวตุล คุณพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ คุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างแล้ว แต่ในใจของคุณนั้นน่ะ มันก็คงแอบแฝงด้วยแบบว่า คุณเสียดายอ่ะ เราเชื่อว่าคุณเสียดายความรู้สึกนึกคิดเสียดายเวลาที่อุตส่าห์นะคะ เราเชื่อว่าอุตส่าห์รักกันมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่ได้มองเห็นความรักที่คุณมอบให้ มองไม่ได้เห็นเอ่อ เวลาที่ผ่านมามันมีค่าอะไรมากมายนะคะ คือเอาทำอะไรก็เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ เอาแต่ความคิดตัวของตัวเองเป็นเอ่อเป็นที่ตั้งนะคะ ทำอะไรเข้าหาหาความสุขเข้าหาแต่ตัวเองน่ะนะคะทำให้รู้สึกว่าไม่โอเคเลยผิดหวังนะคะผิดหวังด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการ มันเป็นการจบมันเป็นการห่างเหินแบบชนิดที่ว่าเขา เขาเทคุณไปน่ะเราเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายเดินออกจากชีวิตคุณนะนะคะแต่ตอนนี้ชาวตุลคุณก็น่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะนะคะพยายามขวนขวายหาความสุขให้กับตัวเองบ้างแล้วนี่คือเรื่องราวของชาวตุลสำหรับคนที่มีประเด็น มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง มีปากเสียงเรื่องอะไรกันเอ่ยบางคนมีลูกด้วยกันแล้วก็มันมีปัญหาด้วยนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะ มาดูฝั่งเขานะคะ โอเคค่ะ ว้าวเขาพยายามปรับตัวปรับใจแล้วนะคะตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าอาจจะแค่เคยมีความรักให้คุณเท่านั้นแต่เราเชื่อว่าตอนนี้เขาปรับตัวปรับใจปรับสภาพ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วนะคะคือเทคุณไปจริงๆค่ะทิ้งคุณไปแบบทิ้งปัญหาด้วยนะคะไม่เคยไม่ได้สนใจใยดีเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นหรือหรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่คิดจะเคลียร์ปัญหากับคุณเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามลืมคุณด้วยแหละถึงแม้ว่าเคยมีเคยมีใจให้กันเคยปลูกต้นรักด้วยกันเคยสร้างครอบคิดจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะหรือบางคนสร้างครอบครัวกันมาด้วยด้วยกันแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ อ่ามันเหมือนกับว่าถ้าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคือเขาพยายามนิ่งที่สุดละนะคะคือเขาไม่ได้สนใจจริงๆ move on ค่ะ move on แบบชีวิตที่ว่าไปแล้วไปเลยอ่ะแล้วเราก็เห็นว่าคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แน่นอนล่ะ ตอนแน่นอนล่ะคือหนึ่งคือคุณกับเขาไม่ลงรอยกันแน่ๆนะคะคือไม่ใช่แบบว่าไม่มีเรื่องอะไรแล้วเราออกจากชีวิตกันไปคือต้องมีเรื่องของลักษณะที่ว่าไม่เข้าใจกันนะคะความคิดเห็นแตกต่างกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าสองคนน่ะพอเวลาอยู่ด้วยกันไม่เคยเข้าใจกันเลยนะคะตรงนี้ไม่เคยเข้าใจกันแล้วก็ไม่เคยลงให้กันให้กันด้วยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเดียวนี่คือเรื่องราวชีวิตของเขาปัจจุบันนะคะเดี๋ยวมาดูความในใจของคุณบ้างดีกว่า มันเหมือนกับว่าตอนนี้ชีวิตเขาอะนะคะคือเขาอยู่แบบไม่มีคุณก็ได้อะเขาอยู่แบบว่า เฉยๆอยู่แบบว่าไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์สื่อไม่ได้รับรู้นะคะเราเชื่อว่าเขาไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวตรงนี้ละ มาดูค่ะ ความในใจของชาวตุลนะคะ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะคะ มันมีเรื่องของแอบโกหกกันน่ะไม่ทราบใครโกหกใครนะคะแต่ตอนนี้คือ เรื่องที่มันเกิดอ่ะเพราะว่าหนึ่งการโกหกการปิดบังการหลอกลวงนะคะเราเชื่อว่าคุณอาจจะโดนเขาหลอกมาหรือเปล่าเอ่ยปิดบังคุณหรือเปล่าโกหกคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่าแต่ณปัจจุบันนี้ความในใจของคุณคุณบอกว่าคุณก็พยายามหาพยายามจะเริ่มต้นใหม่ละพยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองแล้วนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างคืออิสระค่ะไม่มีอะไรผูกมัดกันแล้วนะคะคือต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคุณก็พยายาม อ่าเขาเรียกว่าอะไร พยายามจะไม่คิดมากอีกต่อไปแล้วอะค่ะนะคะ พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ ถึงแม้ว่า วันข้างหน้าคุณไม่มีเขายังไงก็ตามนะคะ คุณบอกว่าคุณพยายามยืนหยัดด้วยตัวเองละ คุณไม่อยากได้ละไอ้ความรักที่ไม่ผูกมัด ความรักที่ว่ามัน มันมีแต่เรื่องโกหก มีเรื่องปิดบัง แล้วหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักที่เขาไม่ เอ่อ เปิดบางคู่นะคะ บางคนของชาวตุลอาจจะอยู่ในสถานะที่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ ส- สถานะที่ถูกปิดบัง หรือสถานะที่ ไม่ให้ความกระจ่างนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ตอนนี้เชื่อเถอะค่ะว่าชาวตุลเนี้ย ลักษณะคุณพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ แล้วก็พยายามแบบว่าไม่ไปคิดมากเรื่องราวในอดีตละนะคะ มันเจอเรื่องของการโกหกมาตลอดเวลาเลยอะค่ะนะคะ โกหกตรงนี้อาจจะแอบซ่อนใครใครบางคนก็เป็นไปได้ในความสัมพันธ์ หรืออาจจะหรืออาจจะแม้แต่กระทั่งว่าเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเองก็เป็นไปได้ที่ว่าเอ๊ะทำไมบางคู่สถานะก็ไม่ได้ชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ มันทำให้คุณพยายามปรับตัวปรับใจปรับชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วค่ะ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามไม่สนใจอะไม่อยากคิดมากด้วยนะคะ ไม่อยากคิดเยอะอีกต่อไปแล้ว มันเครียดมามากเครียดมาเยอะแล้วนะคะ ปรับตัวปรับใจอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะ นี่คือลักษณะความในใจของชาวตุล เดี๋ยวมาดูความในใจของเขาคนนั้นของคุณบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มองหา อืม จะให้บอกว่ายังไงอ่ะ จะให้บอกว่าเขาไม่ได้อยู่อยู่ที่คุณนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ เขารู้รู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ มันไม่สามารถเป็นไปได้เลย ปล่อยให้คุณรอเกอร์ แต่เขาก็พร้อมปล่อยให้คุณรอเกอร์ แต่เขาก็จะพร้อม move on นะคะ เขาพร้อม move on จริงค่ะ คือไปไม่กลับเลย นี่คือสิ่งที่เขาเลือกเดินนะคะ คือหนึ่ง มีตัวเลือกใหม่ ชัดเจนมากๆนะคะ แต่ในใจอ่ะ ถ้าจะบอกว่าแอบ แอบยัง ยังมีแอบ ความรู้สึกนึกคิดถึงคุณบ้างไหม ก็ยังเห็นว่ายังมีความรู้สึกนึกคิดถึงคุณ แต่ถ้าจะให้หันหน้ามาเคลียร์ปัญหากับคุณหรือเคลียร์ใจกับคุณเนี่ย คือไม่มีทาง ไม่มีทางที่เขาจะหันกลับมาแน่นะคะ มันเป็นอะไรที่ลักษณะ เออ ยอมไปแล้วไปเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวตรงนี้มันก็น่าจะ เหมือนกับเขาแอบรู้นะ เขารู้ว่าคุณ เสียใจนะคะ เขารู้ว่าเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังตรงนี้ก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นนิสัยหรือบุคลิกของเขา หรือความต้องการของเขาที่เขาพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไร พร้อมที่จะมีความรักอะ คือพร้อมที่จะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกอะค่ะนะคะ โดยที่ อืม ขอดูหน่อยค่ะ โอเค ตัดสินใจแน่วแน่ละ ตัดสินใจมั่นคงละ แล้วตัดสินใจจริงจังด้วยการตัดสินใจของเขาครั้งนี้คือตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมาก ที่เขาจะไปวันข้างหน้า ที่เขาจะไม่หวนกลับมาหาคุณถึงแม้ว่าในใจยังมีแอบคิดถึงคุณอยู่บ้างก็ตามนะคะ ในใจก็ยังเสียดาย เรามองว่าเขาก็ยังคงเสียดายอดีตน่ะ เสียดายแบบเวลาที่เคยร่วมสร้างกันมา แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นใด ในในใจเขาตอนนี้คือสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจลงไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปรับจริงๆค่ะ ไปแบบรีบด้วยนะคะ นี่คือความในใจของเขาคนนั้น เดี๋ยวมาดูค่ะว่าบทสรุปของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน นิดนึงนะ คราวที่แล้วคลิปของราศีกันมีคอมเมนต์ว่าเสียงเบา อ่า คลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ ว่าเสียงปกติดีหรือยังนะคะ รบกวนนิดนึงค่ะ มาดูกันนะคะ บทสรุปชาวตุลค่ะ หวังจนไม่อยากจะหวังละนะคะ คุณหวัง คุณหวังจนคุณไม่อยากจะหวังละ ไม่อยากจะอะไรละนะคะ คืออาจจะหลุดพ้นในช่วงเวลาทำใจแล้วก็เป็นไปได้ เริ่มเข้มแข็งมากไหม เราเชื่อว่าคุณเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วอะค่ะนะคะ คุณคิดว่าความรักที่คุณมอบให้เขาไปอะ มันเหมือนกับว่า เขาไม่ตอบรับอะ ไม่ตอบสนองนะคะ มันก็เลยทำให้ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้แล้วค่ะนะคะ ตัดสินใจแล้วด้วย มันยากอะ อุปสรรคมันก็เยอะนะคะ อุปสรรคนานานับประการเลย ปัญหาก็แยะตรงเนี้ย มันมีแต่ความวุ่นวาย คุณบอกว่าที่ผ่านมามันมีแต่ความวุ่นวายละ ตอนนี้ก็พอละนะคะ ตอนนี้อยากรักตัวเองบ้างแล้ว อยากมีอะไรดีๆให้ตัวเองบ้างแล้วนะคะ ก็แค่ทำใจบ้างบางเวลา เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าจะว้าว แค่ทำใจบ้างบางเวลานะคะ เสียแล้วก็เสียไป คุณบอกว่ามันเสียแล้วก็เสียไปนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าเขาคือคู่ของคุณ สิ่งที่คุณเคยมอบความรักให้เขา สิ่งที่เขาได้เขาให้คุณกลับคืนมาคือ มันถ้าให้เปรียบเทียบคืออะไร อสรพิษร้ายอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็เลยคิดว่าทุกวันนี้นะคะ หรือบทสรุปของชาวตุล อ่า อาจจะห่วงอยู่ในห่วงจังหวะที่ว่าอาจจะเริ่มแค่เริ่มเข้มแข็งขึ้น แค่เริ่มอยู่ให้ได้ เท่านั้นเองนะคะ โดยที่ว่าคุณมั่นใจตัวเองมากว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว คุณจะอยู่ด้วยตัวเองแล้ว คุณจะเข้มแข็งมากพอ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาอะ ถ้ารักกันต่อ ถ้ากลับมาเจอกันต่อนะคะ มีปัญหาเกิด ปัญหาวุ่นวายต้องตามมานะคะ ปัญหาก็ต้องอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องตามมาน่ะ ซึ่งอยู่นิ่งๆเฉยๆดีกว่า เยียวยารักษาหัวใจตัวเอง ดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น รักตัวเองมากขึ้น อยู่ได้มากขึ้น เท่านั้นเองค่ะนะคะ นี่คือแนวโน้มของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างเป็นไงบ้างเอ่ย ไม่อยากรับรู้เลยค่ะ ปิดหูปิดตาไม่สนใจด้วย ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะ คือ มันมีเราเชื่อว่าความรักของคุณน่ะ มันมีคนใดคนหนึ่งนะ คือไปจับโป๊ะอะไรได้กันหรือเปล่านะคะ ไปจับโป๊ะกันได้น่ะ หรือตอนนี้เขาอาจจะเริ่มรู้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเนิ่นนานเกินพอละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปละนะคะ ก็ได้แต่ทำใจ มองว่าได้ต่างคนต่างทำใจจริงๆนะคะ ตัวเขาเองก็ มันเหมือนกับว่า ว่าขึ้นมาทั้งคู่เหมือนกันเลยอะ โอเคค่ะนะคะ เราเชื่อว่าต่างคนต่างทำใจ ต่างคนต่างรับรู้แหละว่าถ้าจะมารักกันอะปัญหาย่อมมีมาตามมาแน่ เลยตัดสินใจที่จะไม่สนใจเรื่องคุณ เลยตัดสินใจที่จะไปต่อข้างหน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรด้วย คือไม่ได้อยู่ในเขาเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะตัดสินใจอะไรได้แล้วอะคือมันผ่านไปแล้ว แล้วมันสายเกินไปแล้วนะคะ มันเสีย มันตัดสินใจเนี่ยทิ้งไปแล้วอะ ก็เลยจะตัดสินใจกลับมาหวนกลับมาอีกครั้ง มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ เริ่มต้นค่ะนะคะ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ เริ่มต้น เริ่มต้น เริ่มต้นกับชีวิตตัวเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้หวนกลับมาหาคุณนะคะ ทุกวันนี้อย่างน้อยในใจเขาอ่ะ มันก็ยังแบบว่า พยายามลืมคุณอ่ะ การพยายามลืมมันก็มีคุณอยู่ในหัวใจเขาเศษเสี้ยวหนึ่งนะคะ ไม่มากก็น้อย ที่ว่าก็ยังพอมีบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามลืมเท่านั้นเอง นี่คือ ความในใจของเขานะคะ หรือบทสรุปของเขา สิบห้า วันนี้ เดี๋ยวมาดูค่ะ คนโสดโอเค คุณตัดสินใจไปแล้วอะเราเชื่อว่าเราเชื่อบทสรุปของคุณชาวตุลจริงๆนะคุณศักดิ์ศรีคุณเยอะไงนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วคุณเสียใจก็เสียใจอะคุณแบบว่าคุณแอบรอนิ่งๆซะมากกว่าแอบรอในพื้นที่ของตัวเองมากกว่าทั้งที่คุณพยายามจะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แต่คุณก็ยังแอบรอเขา เหมือนกับคุณก็ยังแอบรอน่ะ แต่ให้ตัวคุณไปง้อก่อนไหมให้ตัวแสดงให้ตัวคุณมีท่าทีแสดงออกอะไรหรือเปล่านะคะ คือคุณไม่มีแน่นอน คือคุณแอบรอแบบนิ่งๆ แต่ภายนอกคุณ เหมือนกับว่าคุณแสดงแบบ ท่าทีคือไม่เอาแล้วอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ภายในใจของคุณนะเราเชื่อว่าในใจของคุณก็คุณยังแอบรอเขาอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าสักวันหนึ่ง คุณอาจจะรู้รู้ด้วยตัวของคุณเองอะว่าทุกอย่างมันน่าจะสายเกินแก้นะคะ เท่านั้นเอง แอบรอเขาส่งข่าวมานะ ตัวคุณนะคะ แอบรอจริงๆ ในใจอ่ะล้มเหลวแล้วล่ะ ในใจคุณอ่ะไม่เหลืออะไรละ แต่ภายนอกคุณแบบว่าแสดงอาการออกมาว่า ฉันอยู่ได้ดี ฉันมี ฉันเข้มแข็งมากเพียงพอ ศักดิ์ศรีฉันเยอะนะคะ เท่านั้นเอง ภายนอกกับภายในของคุณเนี่ยคือมัน การ อ่า การแสดงออกนี่คือมันคนละขั้วเลย เรามองว่าคนละขั้วเลยนะคะ นี่คือบทสรุปของคน ที่มีประเด็นชาวตุลค่ะ แสดงออกว่าไม่เอาแล้วอะนะคะ ไม่สนใจใยดีหรอก แต่ข้างในเนี่ยแอบรอนะคะ มาดูค่ะ คนโสดบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสด อยู่เงียบๆคนเดียวละ พยายาม พยายามปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง พยายาม balance จิตใจตัวเองนะคะ พยายามแบบว่าอยู่นิ่งๆ พยายามแบบว่าเขาเรียกไม่ใช่ปลงอ่ะ คุณพยายาม นิ่งที่สุดเท่าที่คุณจะนิ่งได้ แล้วก็คุณก็โฟกัสในเรื่องของ ครอบครัว ในเรื่องของการเงิน ชาวตุลช่วงนี้การเงินอาจจะดีก็ได้นะคะ เขาบอกมาว่าการเงินอาจจะดีก็ได้ ทำให้คุณลืมเรื่องราวของ ทางใจได้อยู่บ้าง นี่คืออารมณ์ของคนโสดนะ โอเคค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาบอกมาว่าคุณกับเขาเนี่ย รักกันดีมากเลยอะค่ะ เวลารักกันเนี่ยครอบครัวคือมีพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่ได้เป็นครอบครัวก็เถอะ คือทุกสิ่งอย่างของคุณสองคนอะคือมันมีพร้อมหมดแล้วอะตอนรักกัน แต่ตอนนี้คือไม่เอาแล้วค่ะ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตละ ใช้อดีต คุณใช้อดีตมาเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็คุณก็ เหมือนกับว่าคุณใช้อดีตมาเป็นบทเรียนว่าเหตุการณ์ในอดีตมันเจออะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าชาวตุลคนโสด คุณก็จะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วพยายาม เอ่อ เขาบอกมาว่า คุณไม่ได้เปิดใจยอมรับใครเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณค่ะ แต่คุณระวังไง คุณกลัวด้วย คุณไม่ได้กลัว คุณระวัง คุณเอาอดีตมาเป็นบทเรียนซะมากกว่านะคะ ว่าคุณไม่อยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะเจอเหตุการณ์แบบว่าความรักที่ว่ามันไม่โอเคอะ เป็นห่วงที่เวลาที่คุณน่าจะ เราเชื่อว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่คุณปรับตัวปรับใจตัวเองซะมากกว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะนะคะ คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เขาบอกมาว่าคนโสด ไม่แน่นะคะ อาจจะมีใครมาผูกไมตรีกับคุณนะ ถ้าคุณเปิดใจเขาบอกว่าคุณสามารถสร้างสัมพันธ์กันได้นะคะ ปลูกต้นรักกันใหม่ได้อีกรอบค่ะนะคะ แต่เขาบอกมาว่าคุณก็ลองดูแหละ ไม่ใช่ไม่ลอง แต่คุณก็คุยแบบว่า คุยแบบไม่จริงจังอะคุยแบบว่ายังไม่ไม่ได้ ชัดเจน เรามองว่าคุณคุยแบบไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณสามารถคุยได้เรื่อยๆอะเพราะว่าคุณ ไม่ไม่อยากจะรีบด่วนตัดสินใจ เรามองเห็นว่าคุณอะ น่าจะเอาเรื่องราวของอดีตมาเป็นบทเรียนซะมากกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ด่วนตัดสินใจตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณอยู่ในห้วงที่ปรับเปลี่ยน ชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อของเรื่องหัวใจนะคะ เอ่อขอให้ลืมเรื่องราวเก่าๆให้มันลืมไปสนิทก่อนนะคะ ไม่แน่นะอนาคตเขาบอกมาว่าคุณน่ะอาจจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครก็ได้ แต่ตอนนี้เขาบอกมาว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้ลืมเรื่องราวเก่าๆไปก่อนเถอะอะไรประมาณนี้เรื่องราวเก่าๆมันยังคาใจคุณอยู่เลย โอ้ มีอคติในเรื่องราวของความรักมากเลยค่ะนะคะ เขาบอกว่าคุณมีอคติในเรื่องราวของความรักอะยังคิดถึงเรื่องอดีตอยู่เลยค่ะ มันก็เลยยากนิดนึงอะที่คุณจะค้นพบทางออกให้กับหัวใจของตัวเองนะคะ แต่เขาบอกมาว่าวันใดวันหนึ่งที่คุณลดทิฐิลง ลดอคติลงนะคะ คุณจะเจอ เรามองว่าคุณจะเจอนะคะ เจอความ เจอสิ่งสวยงามในเรื่องของความรัก เจอสิ่งสวยงามในเรื่องของไมตรีนะคะ แต่เขาบอกว่าคุณไม่พร้อมมากๆเลย เพราะว่าคุณเจ็บมาเยอะ โอเคค่ะ เขาบอกมาว่าแบบนี้ค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ชาวตุลคุณก็อิสระแหละ เพียงแต่ว่าคุณหวังอย่างเดียวว่า ว่าสักวันหนึ่งคุณหายเจ็บก่อนนะคะ กลายเป็นชาวตุลคนเดิมก่อนนะคะ หัวใจกลับมาเต็มร้อยก่อน คุณถึงเปิดเปิดโอกาสหัวใจให้กับตัวเองนะคะ ลองคุยกับคนนู้นคนนี้ดูเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้ ยังค่ะนะคะ เราเชื่อว่าคุณคุยไปเรื่อยๆซะมากกว่า ยังไม่ได้พร้อมจริงจังกับใครหรอก เพราะอาจว่าใช้อดีตเท่านั้นเองเป็นบทเรียนความรักที่มันราคาแพงอะความรักที่มันเจ็บจริงๆนะคะ คลิปนี้ของชาวตุลก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้ติดตามคลิปความรักธาตุลมนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ